ลินิกใช้งานเยอะๆ มีลูกค้ามากๆเนี่ยเราไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามอเตอร์มันก็ตามราคานะครับอ้าวส่วนตัวนี้นะครับไม่ค่อยอยากขายเยอะ เพราะว่าเราทำโปรโมชั่นมาเยอะจนแทบไม่ได้กำไรนะ แต่ตัวนี้เป็นรุ่น light นะครับเป็นไฟฟ้า สาม มอเตอร์ จริงๆอ่ะคลินิกจะใช้ก็ได้ แต่ส่วนมากจะแนะนำเป็นร้านต่อขนตา ร้านสักคิ้วนะครับเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ที่เบาขึ้นมาหน่อย และรุ่นนี้ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เองนะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย แต่ถ้าเกิดเป็นคลินิกใช้งานเยอะๆ มีลูกค้ามากๆเนี่ยเราไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามอเตอร์มันก็ตามราคานะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย อาจจะไม่แข็งแรงทนทานเท่ากับตัวตัวส่งยุโรป สองพันเก้าร้อย สามหมื่น ขึ้น สี่หมื่น ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือเป็นปรับไฟฟ้าฟังก์ชันเริ่มต้น เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เอาตัวนี้เข้ามาเนี่ยเพราะว่า ราคาเตียงไฟฟ้าเนี่ยในท้องตลาดอ่ะโอ้โห red ocean จริงๆนะครับ เราเลยเอาตัวนี้มาสู้หน่อยนะครับ แต่คุณภาพก็ตามราคานะนะก็มีสามมอเตอร์นะครับ กดรีโมทหนึ่ง สอง สาม สามมอเตอร์นะครับ นะก็มีมีพร้อมส่งห้าตัวนะ พร้อมส่งห้าตัวจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้นะครับใครที่ชอบราคาเบาๆ อยากมาทดสอบอยากมาลองก็เชิญมาที่โกดังที่บางบัวทองได้เลยนะครับนี้เรายกความสูงแล้วก็ปรับขา ต่ำสุดให้แล้วก็จะยกพนักพิงขึ้นมาสุดให้นะครับนะก็ ความเสถียรของมอเตอร์ก็โอเคอยู่นะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่มอเตอร์เจี้ยฉางนะ ไม่ใช่มอเตอร์เจี้ยฉางนะครับ เป็น โอ อี เอ็ม อีกรุ่นหนึ่ง เพราะฉะนั้นราคามอเตอร์ก็เลยจะ drop ลงมาหน่อย แต่เราก็ยังรับประกันให้อยู่นะโอเค โมเมนต์ movement สุดท้ายสูงสุดปรับเบาะสูง แล้วก็พนักพิงสูงขาต่ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะ คุยกันไวๆ คุยกันเร็วๆนะครับ ตัวแขนเขาก็จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับ แขนก็จะเล็กๆธรรมดาแบบนี้นะ ไม่เหมือนตัวที่เราทำส่งคลินิกทำส่งโรงพยาบาลนะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็นเกรด beauty นะ เป็นเกรด beauty นะครับ ก็แขนจะประมาณนี้ นะก็ยังรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ รับประกันให้หนึ่งปีนะ ตามโครงสร้างเขานะครับผมสนใจก็กดเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะต้องส่งหลายรุ่นเลยอ่ะโอเค บ๊ายบาย